มีมาตรการเด็ดขาดที่เกิดขึ้นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะคสช.นำมาใช้ผ่าทางตันปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบริหารงานของรัฐบาลนั่นก็คือมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังเช่นการปลดผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนื่องจากปัญหาทุจริตติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
อย่างที่ รัชดาแยกรัชดาลาดพร้าวเนี่ยมันก็เป็นปัญหามาหลายปีแล้วเราถึงจะมีโครงการสร้างอุโมงค์ยักษ์ใต้คลองบางซื่อครับ ถ้าไม่ผมไม่มีข้อกังวลเลยในเรื่องนี้ก็จะไปสร้างอุโมงค์ยักษ์ เพิ่มเติมทำไมครับ กรุงเทพเหนือผมก็ยังเป็นห่วงอยู่ถึงจะมีคลองอุโมงค์ยักษ์ จากดอนเมืองนะครับ แล้วก็จะมีอุโมงค์ยักษ์อีกอันที่ที่ บึงหนองบอน นะครับ ก็มีจุดเสี่ยงยังมีจุดเสี่ยงอยู่ครับเราเป็นเมืองน้ำครับเราเป็นเมืองฝนครับไม่มีจุดเสี่ยงเลยเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าอยากไม่มีจุดเสี่ยงเรื่องเรื่องน้ำท่วมไปอยู่บนดอยครับต้องไปอยู่บนดอยครับ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรขณะยังทำหน้าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครชี้แจงเมื่อถูกโจมตีเรื่องการบริหารจัดการน้ำท่วมที่ล้มเหลวไม่เอาใจใส่ติดตามงานจนก่อให้เกิดน้ำท่วมขังซ้ำซากแม้ปริมาณน้ำฝนจะตกลงมาไม่มากแต่น้ำกลับท่วมขังสูงใช้เวลานานในการระบายเพราะท่อระบายน้ำตัน ข้อกล่าวหาเรื่องความไม่โปร่งใสในการใช้งบประมาณของกทม.เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องมาจากปลายปีที่แล้วที่กทม.จัดอุโมงค์ไฟ แอล อี ดี วงเงินเกือบ สี่สิบ ล้านบาทการจัดซื้อเครื่องดนตรีให้โรงเรียนในกทม.ที่ถูกตั้งคำถามเรื่องความเหมาะสมคุ้มค่าการจัดซื้อรถตู้กู้ภัยขนาดเล็กเกินจริง ยี่สิบ คันหน้าตาเหมือนรถสองแถวพวงมาลัยซ้ายแต่ใช้เงินงบประมาณถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทหรือแม้กระทั่งการใช้งบหลวงตกแต่งห้องทำงานของผู้ว่ากทม.เอง กระแสสังคมเรียกร้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาจัดการเด็ดขาดกับผู้ว่ากทม.กระทั่งร้องเรียนให้นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่ ปลดผู้ว่ากทม.เพราะสตง.ชี้ชัดความผิดของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
ในประเด็นที่เราตรวจสอบพบนะครับที่มีการรายงานถึงคณะกรรมการตรวจแผ่นดินประเด็นที่มีพฤติการของการ หัวราคาหรือหัวประมูลหรือเรียกว่าสมยอมกันการดำเนินการประดับไฟครั้งนี้เนี่ยนะครับ มีพฤติการที่ไม่สุจริตนะครับตั้งแต่การนำเอางบฉุกเฉินเนี่ยมาใช้นะครับโดยไม่ทำตามกระบวนการวิธีการงบประมาณตามปกติ
ในส่วนที่ทางสตงได้แจ้งมาเนี่ย มีอยู่ สองสาม ประการด้วยกัน ในเรื่องแรกคือได้ให้หาข้อเท็จจริงได้สอบสวนหาข้อเท็จจริงทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อตรวจสอบสอบสวนหาข้อเท็จจริงแล้วนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งที่ทางสตงให้แจ้งมาก็คือให้แจ้งความ ดำเนินคดีกับ ท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานคร แล้วก็ให้ ตั้งกรรมการในเรื่องของทาง วินัยกับเจ้าหน้าที่กทมนะครับรวมทั้งถ้ามีความผิดเนี่ยก็จะต้องฟ้องแพ่ง ผู้เกี่ยวข้องก็มีที่สตงได้แจ้งมา ทางทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้ดำเนินการตามตามที่สตงแจ้งมา
เรื่องร้องเรียนทุจริตของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์เข้าสู่การตรวจสอบหลายช่องทางและเป็นหนึ่งในผู้บริหารท้องถิ่นที่พักงานในระหว่างถูกสอบสวนข้อเท็จจริง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าคสช.อาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวมีคำสั่งที่ ห้าสิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สั่งพักงานผู้ว่ากทมเป็นการชั่วคราวจนกว่าผลการสอบข้อเท็จจริงเรื่องทุจริตจะออกมา ในที่สุดเมื่อผลสอบของสตง.ออกมาชัดหัวหน้าคสช.จึงมีคำสั่งที่ หกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สั่งให้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรพ้นจากตำแหน่งพร้อมตั้งพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองรองผู้ว่ากทมเป็นผู้ว่ากทม นับเป็นการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ เพื่อยุติปัญหาที่รัฐบาลกำลังตกอยู่ในวงล้อมของฝ่ายการเมืองที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าขาดความกล้าหาญและเลือกปฏิบัติอีกทั้งยังเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่จะหาผู้รับผิดชอบในการนำกรุงเทพมหานครขับเคลื่อนภารกิจสำคัญของไทยทั้งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทีมข่าว True for You รายงาน